อีโคคาร์ไมล์น้อยสีหายากกับเจ้า Yaris สองคันนี้ทั้งตัว G และตัว J ใครสนใจเป็นเจ้าของไปดูในคลิปกันได้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับกับวินธอร์ออโต้นะครับผมตอนนี้เรามาอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ธอร์ออโต้แล้วกันนะครับวันนี้เรามีรถอีโคคาร์เข้ามาถึงสองคันกับสีหายากแบบนี้นะครับผมกับ toyota Yaris หนึ่งจุดสอง นะครับมีทั้งตัว E และตัว J นะครับผมรายละเอียดจะเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวขออนุญาตบอกราคาก่อนเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัว J นี่ อยากจะบอกว่าราคาไม่ถึง สามแสน นะครับราคาตอนนี้ขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับกับตัว J คันนี้นะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาเป็นตัว E ตัวนี้นะครับผมราคาจะอยู่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับสรุปแล้ว สองพัน เนี้ยก็ผ่อนประมาณ หกพัน นิดๆนะครับผม หกพัน กลางๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวตอนวันนี้นะครับเดี๋ยวจะพามา ดูทั้งสองคันเลยนะครับเผื่อใคร อยากตัดสินใจเลือกนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตมาที่ตัว J ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคตัว J ก็อย่างที่บอกนะครับจะเป็นสีฟ้านะครับสีฟ้าน้ำทะเลนะครับ สีนี้จะบอกว่าในตลาดต้องการกันเยอะมากนะครับผมแล้วก็คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับแผงกระจังหน้านะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับผมตัดโลโก้สีโครเมียม นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น detail แบบว่า คล้ายๆกันกับข้างบนนี่แหละนะครับผมแล้วก็ขยับไปอีกนะครับก็จะเป็นไฟไฟตานะครับตัวนี้ก็จะเป็นได้ไฟหลอดอยู่นะครับแล้วก็นี้ไฟเลี้ยวนะครับผมลงมาถึงจะเป็นตัว J นะครับแต่ว่าตัวนี้คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับผม จะบอกว่าขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็ขยับมาอีก ตัวนี้นะครับผมจะได้เป็นตัวล้ออลอยนะครับเป็นล้อกระทะอลอยนะครับผมนี่จะได้เป็นยางรัดยางดันลอปนะครับหนึ่งแปดห้านะครับหกศูนย์ขอบสิบห้านะครับยางใหม่นะครับผมล้อนี่จากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ขยับมาอีกนะครับก็จะมีไฟเลี้ยวเนาะมีไฟเลี้ยวข้างๆนะครับผมเวลายูทงยูเทิร์นปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็ขยับมา ไปไวๆกันเลยนะครับวันนี้มีสองคันนะครับผม อ่า นะครับแล้วก็จะมีด้านหลังนี่ชัดๆเลยเริ่มจากข้างบนนะครับจะเป็นเสาอากาศนะครับเสาอากาศตัวนี้ก็จะได้เป็นแบบว่าเหมือนเสาอากาศเดิมๆเลยนะของของโรงงานเหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นสปอยเลอร์สปอยเลอร์หลังโรงงานแบบนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ ที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นโลโก้ Yaris นะครับ ลงมาก็จะเป็นโลโก้เหมือนกันนะครับที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ถอยนะครับสองตัวนี้นะครับผมแล้วก็มี นี่ด้วย สำหรับแบบว่ารถเขา อ่าไฟทับทิมนะครับว่า สาดไฟมาเจอรถเราแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันเลยนะครับผม เอาข้างหน้าเลยนะ โอเค นะครับ สำหรับตัว J ตัวนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้ก็คือนะครับคอนโซลเย็บหนังแบบนี้ นะครับ เย็บแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเล่นได้ทั้ง ซี ดี นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ เสียบ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับ มีช่องออก สองจุดห้า สามจุดห้า นะครับ ขออภัยด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดแบบอยากพ่วงชาร์จแบต สามสี่ เครื่องก็ พ่วงได้เลย นะครับ ผมแอร์ก็แอร์เป็นออโต้แล้วนะครับสำหรับไมค์นะครับ ที่บอกว่าไมค์สองคันนี้ไม่ถึงแสนนะครับ ไมค์คันนี้ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยยี่สิบสอง เท่านั้นนะครับผมทางเราไม่มีรีไมค์กันแน่นอนนะครับคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ผมกระจกสี่ด้านปรับไฟฟ้า แต่ว่ากระจก กระจกข้างเนี่ยจะเป็นปรับมืออยู่นะครับ จะเป็น manual อยู่นะครับสำหรับตัว J นะครับ เดี๋ยวพาไปดูตัว G กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรต่างกันบ้างนะครับ โอเค สีก็จะเหมือนกันนะครับ เป็นสีฟ้าพาสเทล ฟ้าทะเลเหมือนกันนะครับ ผมสิ่งที่แตกต่างกับคันเมื่อกี้ก็จะประมาณว่า ตัวกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีบรอนซ์นะครับ บรอนซ์ด้านนะครับ ผมหรูหราหมาเห่าเลยนะครับ แล้วก็ตัดกับโลโก้ โครเมียมของ Toyota เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลงมา ก็เหมือนกันตัวนี้นะครับผม แล้วก็ขยับมาฝั่งนี้บ้างก็ได้ โอเค ขออนุญาต ก็จะเจอ ตัวหลอดไฟนะครับ ผมหลอดไฟก็จะเป็นเหมือนตัวเมื่อกี้แหละนะครับ คล้ายๆกันกับตัว J นะครับ ลงมาก็จะมีไฟตัดหมอกเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่ต่างกันมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะได้เป็นปีใหม่หน่อย ตัวนี้จะได้เป็นปี สิบห้า นะครับ ตัวนั้นจะได้เป็นตัวปี สิบสี่ นะครับ ผมขยับมา อ่าครับผมตัวตัวตัวนี้เป็น ไฟอ่อ multi นะครับ reflector นะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟตัดมงตัดหมอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าคันนี้ จะเป็นล้ออลลอยเลย ไม่มีกระทะนะครับ ก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ เป็นอ่ารถคันนี้เป็นดิสเบรกหน้าดิสเบรกคู่หน้านะครับ แล้วก็ดัมเบรกคู่หลัง นะครับผม โอเค ขยับมาอีกนะครับ ก็จะมี มันเหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ก็จะมีอ่อกันฝนสาดหน่อย นะครับ ผมเขาเรียก ไม่ไม่เปียกแน่นอนนะครับ ผมแต่ตัวนี้ก็จะแบบว่า มีโลโก้หน่อยนะครับ มีโลโก้ตัว E นะครับเซนเซอร์สองตัวเหมือนกันนะครับ ผมคล้ายๆกันเลยนะครับแล้วเข้าไปดูข้างในกันนะครับว่าความแตกต่างเป็นยังไงนะครับ โอเค เปิดเข้ามาข้างในก็จะเห็นเหมือนกันนะครับ ผมเริ่มแรกเลยก็คอนโซลข้างหน้าก็จะเป็นเย็บหนังเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนคันตัว J เลยนะครับ แล้วก็จะได้เบาะหนังเหมือนกันนะครับ ย้ำว่าเหมือนกันนะครับ ผม นี่ข้างหน้าก็มี ยู เอส บี มีออฟ สามจุดห้า นะครับ ลงมาก็เป็นแผงแอร์นะครับ ไฟฉุกเฉิน นะครับผม แล้วก็มีตัวเสียบที่จุดบุหรี่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่อยากแยกที่ชาร์จหลายๆเครื่องนะครับ มาก็เป็นแผงเกียร์นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยที่ต่างจากตัว J เนี่ยก็คือ กระจกนะครับ กระจกคันนี้ปรับไฟฟ้านะครับผม นี่ กระจกคันนี้ปรับไฟฟ้า นะครับไม่ไม่ต้องเอามือไปแบบว่าหมุนๆเนาะนะครับแล้วไมล์คันนี้นะครับเลขไมล์คันนี้ เก้าหมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กิโล เท่านั้นนะครับผมการันตีไมล์แท้แน่นอนข้าวประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะออกไปบอกรายละเอียดสองคันอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ฟังกันให้ดีๆนะครับกับ เจ้าสองตัวนี้นะครับคันแรกเป็น Yaris นะครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง ตัว J นะครับผมคันนี้จะขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองจะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน นิดๆนะครับไม่ถึง สามแสน นะครับอันนี้พูดอันนี้คือเรื่องจริงนะแล้วก็คันนี้นะครับจะเป็นปีสิบห้าคันนี้ปีสิบสี่คันนี้ปีสิบห้านะครับคันนี้จะขายอยู่ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทก็รวมๆแล้วสองคันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กลางๆพอๆกันนะครับแต่ว่าคันนี้ก็จะได้ออปชั่นอย่างที่บอกไปนะครับผมสำหรับใครที่สนใจรถอีโคคาร์ไปใช้งานนะครับผมแบบว่าไปทำงานไปรับลูกไปตลาดนะครับใครสนใจติดต่อมาได้นะครับเบอร์ข้างล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับแล้วก็ฝากสำหรับคนที่สนใจที่จะออกรถนะครับรถมือสองนะเรามีทุกอย่างนะครับมีรถเก๋งรถ เอส ยู วี กระบะแคบกระบะสี่ประตูยันรถตู้นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับธอร์ออโต้นะครับและสำหรับใครที่อยากดูรีวิวเจาะลึกรถแต่ละคันนะครับผมสองคันนี้นะครับก็กดเข้าไปดูที่ช่องของเรากันได้นะครับมีรีวิวเต็มอยู่ในนั้นแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ